สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดพอร์ตทดลองหรือพอร์ต เดโม่ เพื่อทำการเทรดในการเรียนวันที่สองนะครับ ก็วิธีการเปิดง่ายมากเลยนะครับ ให้พี่ๆเนี่ยเข้ามาที่แอป MetaTrader ห้า หรือแอป mt5 นะครับที่เราจะเรียกย่อกันนะฮะ แล้วก็พอขึ้นมาหน้านี้ปุ๊บก่อนจะขึ้นหน้านี้มันจะขึ้นให้กดยอมรับก่อน ถ้าพี่โหลดแอปนี้ครั้งแรกใช่ไหมฮะ ก็กดยอมรับ แล้วมันก็จะขึ้นอ่าไอตัว Meta Q เนี่ยว่าให้พี่อ่ะเปิดพอร์ตทดลองกับมันเลย ซึ่งอันนั้นนะให้พี่กดยกเลิกไปนะครับ มันจะมีคำว่ายกเลิกทางบนขวาของไอ้หน้าต่างที่มันเด้งมาหน้าต่างอันที่สองนะฮะ หน้าต่างอันแรกเนี่ยจะขึ้นให้กดยอมรับ หน้าต่างอันที่สองเนี่ยให้พี่กดคำว่ายกเลิกไป แล้วก็พี่มาใส่ชื่อบริษัทหรือชื่อเซิร์ฟเวอร์โบรกเกอร์เนี่ยด้านบนก็คือพิมพ์คำว่า wisdom นะฮะ อ่ะทำตามผมเลยนะครับ เราก็จะขึ้นแบบนี้ พอขึ้นแบบนี้ปุ๊บทีนี้เนี่ยพี่กดคำว่าบัญชีทดลอง อ่ะพอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วปุ๊บเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงชื่อชื่อสกุลมือถืออีเมลเนี่ยจริงๆพี่ใส่มั่วได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่เป็นชื่อ A นามสกุลบ้านดอนมา เบอร์มือถือเนี่ยก็ให้เราใส่บวกไปก่อนนะครับ แล้วก็หกหกเป็นรหัสประเทศของเรานะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ไปอีกเก้าตัวนะฮะอ่ะดูนะครับเนี่ยคือได้แล้วนะฮะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนนะครับว่าไม่ได้อีเมลเนี่ยก็ให้มั่วไปเลยนะครับอ่ะผมจะใส่ a บ้านดอน at gmail dot com นะฮะแล้วก็ตรง leverage ตรงนี้ให้เป็นหนึ่งต่อห้าร้อยนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เทรดแบบเหมือนจริงแล้วก็คล้ายจริงมากที่สุดนะฮะเงินฝากผมแนะนำให้ต่ำสุดเลยนะเป็น สามพัน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับมันจะได้เหมือนจริงมากที่สุดนะครับพอเวลาพี่เทรดผ่านพอร์ตทดลองนะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าเทรดผ่านผ่านพอร์ตทดลองเนี่ยแล้วถ้าเราจะไปเทรดจริงเนี่ยจะเหมาะกับตัวเราเองหรือเปล่าแล้วกดยอมรับนะครับกดลงทะเบียนเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เนี่ยเราก็จะเข้ามาสู่หน้าของ R เดโม่ หรือพอร์ตทดลองแล้วนะครับโดยกดมาที่การตั้งค่าหรือรูปเฟืองด้านล่างเห็นไหมครับจะขึ้นเป็นชื่อของผมก็คือ A บ้านดอนแล้วก็จะมีค่าเขียวๆเขียนว่า เดโม ก็คือพอร์ตทดลองนั่นเองนะครับซึ่งพอร์ตทดลองเนี่ยก็สามารถเทรดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอ่ะดูนะครับอย่างผมจะเทรดทองคำใช่ไหมเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าบรรดา mentor หรือโค้ชเขาจะสอนเนี่ยก็เขาจะสอนในส่วนของทองคำเพราะมันง่ายสุดนะครับก็ตอนแรกเนี่ยพอเวลาเราล็อกอินเข้ามาเนี่ยมันจะไม่มีนะครับให้เราเนี่ยเนี่ยตรงใส่สัญลักษณ์ค้นหาเนี่ยให้เราพิมพ์คำว่า gold แล้วก็กดบวกไปเมื่อกี้เห็นไหมครับเนี่ยผมบวกมาแล้วนี่ gold นะฮะพอเราซื้อขายเนี่ยเราก็ซื้อได้เลยนะครับนี่ผมกดซื้อนี่เห็นไหมฮะพอกดซื้อมันก็จะอยู่หน้านี้นะครับตรงคำว่า balance เนี่ยก็คือเงินฝากของเรากรณีถ้าเป็นพอร์ตจริงนะ equality เนี่ยคือเงินปัจจุบันที่มันวิ่งอยู่หมายความว่าตอนนี้ผมติดลบอยู่ใช่ไหมเงินเนี่ยมันจะไม่ถูกหักไปก็คือเราสามารถถือจนกว่ามันจะกลับมากำไรก็ได้หรือจะขาดทุนก็ได้แล้วแต่ในความคิดของเราณตอนนั้นนะฮะประมาณนี้นะสำหรับการเปิดพอร์ตทดลองเพื่อเข้าเรียนในวันที่สองนะครับเนี่ยอย่างสมมุติถ้าผมกำไรแล้วเนี่ยผมก็กดปิดได้เลยปิดสถานะปิดกำไรเห็นไหมครับผมกำไรละสิบสี่เหรียญเนี่ยนี่คือพอร์ตทดลองนะครับประมาณนี้นะฮะ